สวัสดีครับพบกับผมฟุก เอ อาร์ Smart Car อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ เรามีรถมาใหม่อีกหนึ่งคันอีกแล้วนะครับมารีวิวกันที่ริมถนนให้กับผู้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันเลยนะครับคันนี้นะครับผมเป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว E เกียร์ออโต้นะครับถามว่าทำไมรุ่นนี้เป็นรถปีอะไรนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับมาในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะถามว่าทำไมปี สิบห้า ได้หน้านี้คือทางเราได้มีแคมเปญนะครับเปลี่ยนหน้าให้กับคุณลูกค้าฟรีไปเลยนะครับผมก็จะได้ไม่ต้องบอกเอ้ยขอเอาตรงนั้นมาเป็นส่วนลดมาเปลี่ยนหน้ามาอะไรได้หรือเปล่าเราเปลี่ยนให้เลยนะครับคันนี้โดยที่ไม่บวกราคาเพิ่มนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทจบได้ในราคานี้ได้เลยนะครับผม แล้วคันนี้นะครับสภาพสวยเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำเพียงแต่ว่าเปลี่ยนหน้าให้เป็นแคมเปญให้กับลูกค้านะครับอ่า ด้านหน้าก็คือไฟนี้เป็นไฟเดิมอยู่นะครับผม เป็นชุดไฟเดิมชุดหน้าเดิมๆก็คือเบิกของใหม่มาทำให้นั่นเองนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูกันที่เรื่องล้อนะครับผมอันนี้เป็นล้อเดิมศูนย์นะครับเป็นล้อล้อเดิมรีโวไม่ใช่เป็นดอนะครับเป็นล้อ <laughs> พูดผิดอีกแล้ว อ่ะยางปีสิบเก้านะครับผมเป็นยางมิชลินนะครับก็สภาพยางยังสวย อ่าสำหรับคู่หน้านะครับ ด้านข้างครับผมกระจกเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวมุมกระจกแล้วเรียบร้อย อ่าแล้วก็มือเปิดโครเมียมนะครับติดตั้งบันไดข้างให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็จะมาดูกันว่าคันนี้ทางเราแถมอะไรให้บ้างนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวแวะ อ่ารถล็อกนะครับผมเราก็เตรียมกุญแจมาแล้วนะครับกุญแจได้ดอกรีโมทมาหนึ่งดอก แบบนี้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวแวะดูโครงสร้างกันสัก นิดหนึ่งนะครับผม โครงสร้างเดิมๆสวยๆนะครับโครงสร้างเดิมๆสวยๆ อ่าตามขอบตามซอกประตูนะครับสังเกตได้ว่าน็อตไม่มีรอยแกะรอยถอด อ่า โครงสร้างสวยแจ่ม สีก็แดงแจ๋นี่ เบาะข้างในก็คือเป็นเบาะหนัง นะครับได้เป็นเบาะหนัง ก็เดี๋ยวเรื่องภายในเราจะรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ก็เน้นดูโครงสร้างกันไปก่อน สวยเดิมทั้งคันนะครับผม อ่า สีสันสวยงามนะครับ เคาะได้ก็บางๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวคันนี้ก็มีตรวจสภาพให้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรถปีเก่ารถปีใหม่นะครับรถแปลงหน้ารถอะไรเงี้ยเรา จัดการตรวจสภาพให้ทุกคันนะครับ เอเบาะที่นั่งด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกัน นะครับ
คันนี้เป็นรุ่นอะไรคะ
คันนี้ได้เป็นรุ่น E นะครับผมได้เป็นรุ่น E เกียร์ออโต้นะครับ อ่ะมาดูด้านหลังกันต่อนะครับล้อและยางเหมือนกันนะครับผมเป็นยางมิชลิน นะครับ ช่วงล่างเดิมสวย ดำเงางาม อ่าน่าจะมีการพ่นกันสนิมให้ปกตินะครับ อ่ะก็ด้านหน้าก็ผ่านกันไปแล้วนะครับผมสำหรับด้านหน้าด้านข้างด้านหน้าคือเราได้ทำการเปลี่ยนชุดหน้าใหม่เป็นหน้าล็อกโคหล่อๆให้นะครับมาดูด้านหลังกันต่อ ด้านหลังก็จะมีเป็นเรื่องของกันชนท้ายนะครับเดิมทีกันชนท้ายไม่มีมาทางเราก็ได้ทำการ ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นกันชนท้ายใหม่นะครับผมเบิกอันใหม่มาให้เลย อ่าแล้วก็พวกชุดมือเปิดโครเมียมพวกเนี้ยนะครับ สวยๆเลย โลโก้บางทีถ้าว่ามัน มันชำรุดมันเสื่อมสภาพนะครับทางเราก็จะได้ทำการ เบิกมาใหม่ให้หมดเลยนะครับบางทีก็อาจจะหาซื้อที่แบบตรงรุ่นมาใส่ให้แบบเนี้ย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ กระบะแม็กไลเนอร์ ของเดิมไม่มีมานะครับทางเราก็ได้ทำการ ซื้อแม็กไลเนอร์อันใหม่มาใส่ให้นะครับผม อ่ะก็เดี๋ยวดูตามขอบตามซอกนี้ได้เลยนะครับ รถก็คือกาวเดิมนะครับผมกาวได้กาวเดิมนะครับแต่ว่าอาจจะมีการเก็บสีแถวๆกระบะทางอะไรทางนี้มานะครับผมก็เก็บงานนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นรอยมันถลอกอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะโอเคครับผม มาดูด้านนี้กันต่อนะครับ สีสันสวยงาม ตอนนี้ก็ได้ สามอย่างแล้วที่ว่าเราได้ทำการติดตั้งให้นะครับด้านหน้า กันชนท้ายแล้วก็แม็กไลเนอร์นะครับ แชสซีสวยนะครับผม ท่อพักยังเงาเงาอยู่เลย อ่าอาจจะเห็นท่อไกลๆนะครับ โอเคครับผม อ่าเดี๋ยวแวะมาดูทางด้านนี้กันสัก นิดหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะได้ไปชมภายในกันนะครับผม ก็ด้านนี้ก็จะมีเป็นของเรื่องกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับกระจกมองข้างปรับแล้วก็พับไฟฟ้าได้นั่นเองนะครับผม อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในพร้อมๆกันต่อนะครับผม ก็สำหรับภายในนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเอานี้หลบก่อนจะได้เห็นกันชัดๆก็สำหรับ ด้านหน้านะครับก็จะเริ่มเป็นในเรื่องของถุงลมนิรภัยก่อนเลยนะครับรีโวนะครับผมเขาจะให้ถุงลมนิรภัยทั้งหมดสามลูก ด้วยกันนะครับจะมีคอนโซลด้านหน้าด้านนี้แล้วก็ด้านใต้ขาของคนขับนะครับเวลาประสบอุบัติเหตุก็คือหน้าแข้งตรงนี้ก็จะ safe ด้วยถุงลมนิรภัย นะครับผม อ่าด้านนี้ก็จะมีเป็นเก๊ะ นะครับ เก๊ะล่างเก๊ะบนนะครับผมมีเอกสารเรียบร้อยนะครับส่วนเก๊ะบนตรงนี้นะครับผมอาจจะเป็น เวลาเปิดแอร์นะครับตรงนี้มันสามารถปิดเปิดให้แอร์เข้ามาได้นะครับอาจจะเวลาแบบบางทีมีน้ำกระป๋อง อะไรเงี้ยเวลาเราขับรถไกลๆก็อาจจะเปิดช่องแอร์ให้แอร์เป่าไปเรื่อยๆก็ได้นะครับผมระยะเวลาสักชั่วโมงกว่าๆอะไรเงี้ยมันอาจจะช่วยทำความเย็นได้นิดนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูคอนโซลด้านหน้ากันนะครับผม ร่องรอยขูดขีดก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับผมนิดหน่อย เพราะว่ารถได้มีการผ่านการใช้งานอารมณ์ประมาณว่าเหมือนแบบ ติดที่คีบโทรศัพท์ตรงเนี้ยนะครับและอาจจะแบบเป็นรอยขูดนิดหน่อยอ่าเป็นเรื่องปกติ นะครับ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางนะครับผมก็จะมีเป็นเครื่องเล่นนะครับเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม เชื่อมต่อบลูทูธได้เสียบสายแจ็คแล้วก็เสียบ ยู เอส บี ได้นะครับอ่าเนี่ยก็จะมีเป็นโหมดบลูทูธ อ่า เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอฟ เอ็ม สอง นะครับหรือว่าเชื่อมต่อมือถือก็ได้หรือถ้าอย่างนั้นก็เสียบโทรศัพท์หรือว่าเสียบแฟลชไดรฟ์ได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ด้านนี้กันต่ออ่าครับผม
รุ่นนี้จะยังไม่มีจอ
ตรงกลางนะครับผมคอนโซลกลางก็จะเป็น อะไรนะแอร์ปรับ manual นะครับอ่าเมื่อกี้พูดข้ามไปนะครับผมเรื่องเรื่องจอนะครับรุ่น E ยังไม่ได้จอนะครับผมจะยังไม่ได้จอเครื่องเล่น
ได้กล้องหลังยังคะ
ยังไม่ได้กล้องยังไม่มีจอไม่มีกล้องถอยหลังนะครับเกียร์นี่สำคัญเลยคันนี้นะครับผมเป็นเกียร์ ออโต้ นะครับเป็นเกียร์ออโต้ มีระบบ Eco Mode และ Power Mode เรียบร้อยนะครับ อ่าแล้วก็เป็นคอนโซลกลางเก๊ะกลางทั่วไปนะครับผม
เบาะหนัง
อ่าเบาะหนังรอบคันเลยนะครับ
ถามว่าเกียร์ออโต้ของแถมเยอะขนาดนี้คือราคาแรงไหมคะ
สำหรับรุ่นนี้ราคาถือว่าไม่แพงนะครับถือว่าไม่แพงก็เพราะว่าเราให้ดูตามซอกตามอะไรต่างๆว่ารถเนี่ยไม่มีประสบอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนนะครับอ่า
Signature เลย
ใช่แล้วครับผมแล้วก็สำหรับฝั่งนี้ก็จะมีเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็เช็คศูนย์ของ KR Smart Car เรียบร้อยแล้วด้านนี้ก็คือ เนี่ยที่แปะสติ๊กเกอร์ไว้ด้านนี้นะครับ ที่ หนึ่งแสนห้าพัน โลเพราะว่าตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ ตื่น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  เก้าหมื่นห้าพัน โลนะครับเลขไมล์ที่ เก้าหมื่นห้าพัน โล
ปีสิบห้า
ใช่ครับผม
เกียร์ออโต้
ปกติแล้วถ้าปีสิบห้าออโต้ของ Revo นะครับเลขไมล์ก็ต้องมีแสนปลายถึงสองแสนยังต่ำ อ่าทั่วไปที่ว่าเขาใช้งานกันนะครับแต่คันนี้เพิ่งจะ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับผมอ่าแล้วก็ด้านนี้ก็คือจะเป็นปุ่มกดเลือกโหมดที่ว่ากดให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ
ปรับได้ที่หน้าจอ
ใช่ครับผมไม่ต้องเอื้อมหรือว่าถ้าถ้าไม่สะดวกก็คือเอื้อมมือมากดตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนี่คือจะตั้งพวก trip A trip B อะไรพวกเนี้ย นะครับผมแต่ว่าถ้านั่นก็ใช้ตัวนี้มันก็จะสะดวกกว่าก็เลือกโหมดอย่างอื่นได้ นะครับทั่วไป อ่า
สี่แสนเท่าไหร่นะคะ
สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่าแล้วก็ฝ้าเพดานด้านบนนะครับ ฝ้าหลังคา เอ่อรอยเจิมรอยเจิมไม่มีนะครับรอยเจิมไม่มีแน่นอนคันนี้หรืออาจจะมีแบบเจิมจางๆนะครับผมเวลาเจิมรถแนะนำก็คือเจิมแบบเป็นดินสอพองเลยได้จางๆนะครับเวลาสปาภายในมันก็จะทำง่ายแต่ถ้าเป็นเมจิกเลยก็ อยู่ยาวๆกันเลย <laughs> นะครับ อ่าฝ้าหลังคาไม่มี ช้ำไม่โทรม นะครับ อ่ะโอเคก็สำหรับคันนี้นะครับผมป้ายสคบนะครับอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
ซื้อสดบวกแวตไหมคะ
สำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อเงินสดนะครับผมจบได้ในราคานี้เลยนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เราโอนให้ฟรีนะครับ เอ่อภาษีมูลค่าเพิ่มก็ไม่บวกแล้วนะครับผมจบในราคานี้เลย นะครับ
ลูกค้าซื้อผ่อนค่ะ
ลูกค้าซื้อผ่อนเรามีส่วนลดพิเศษให้อีก สองหมื่น บาทนะครับก็คือของแถมจัดเต็มขนาดนี้ราคานี้คิดว่าเอ้ยมันแพงไปหรือเปล่าสำหรับลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนนะครับเรามีส่วนลดอีก สองหมื่น บาทเหลือ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ
เราแถมอะไรให้บ้างคะ
ถ้าซื้อเงินผ่อนก็จะมีของเรื่องประกัน นะครับประกันภัยพรบภาษี แล้วก็มีประกันฉุกเฉินแถมให้หนึ่งปีนะครับแล้วก็มี ในเรื่องค่าจัดโอนทุกอย่างฟรีนะครับแล้วก็มีอะไรนะ เรื่องการตรวจสภาพมีโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยรวมไปถึงของ เรื่องดอกเบี้ยนะครับผมตอนนี้ก็เป็นแคมเปญที่ว่าฟรีดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกถึงสิบสอง เดือนแรกด้วย
อืม
นะครับ
แล้วตัวรถเรามีแถมอะไรให้แล้วบ้างคะ
ตัวรถนะครับผมที่แถมให้ก็คือจะมีของในเรื่อง แปลงหน้าให้ใหม่นะครับผมแปลงหน้าให้ใหม่แล้วแม็กไลเนอร์บันไดข้างเอ่อ กันชนท้ายติดฟิล์มนะครับผมติดฟิล์มก็ติดฟิล์มให้ใหม่แล้วนะครับ
โอ้โห
คุ้มๆกันไปเลย
คุ้มนะ
ใช่ครับผมคุ้มมากๆเลย
เดี๋ยวดู ดูสำเนาอีกนิดหนึ่ง
อ่าลืมให้ดูสำเนาลืมลืมลืม
ลืม เผื่อลูกค้าอยู่ไกลนะคะ
อ่าสำเนาลองดูได้เลยนะครับผมไม่มีปกปิดอยู่แล้วนะครับ
ปีอะไรนะ
คศนะครับผมคศสองพันสิบห้านะครับจดทะเบียนมิถุนาปีห้าแปด
ค่ะ
นะครับรถสีแดง อ่าสีแดงตรงรุ่นนะครับเครื่องสี่สูบ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับเครื่องสองจุดสี่นั่นเอง
รถเจ้าของเดียว
ใช่ครับผม
รถลำดับเดียว
อ่ารถลำดับที่หนึ่งมาเลย
นี่ลำดับที่หนึ่ง โอ้
คุ้ม
คุ้ม
นะครับ คุ้ม
ให้ไว
ใช่ครับผม อ่า แล้วก็ตรงนี้สักนิดนึง เออ ตรงเนี้ยบางทีลูกค้า เอ้ยทำไมรถแอร์มันไม่ออก หรือว่ามันออกข้างเดียวตรงเนี้ย เออ มันก็เป็นที่ปรับแอร์นะครับ ถ้าบางท่านที่ทราบแล้วก็ไม่เป็นไร เพราะมีหลายท่านที่ก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับบางทีแบบมันอยู่ข้างล่างเงี้ย
ค่ะ
อุ้ยแอร์ทำไมไม่ออก ก็ลองเลื่อนๆดูนะครับ ถ้าเลื่อนขึ้นแอร์ก็ออก เพราะว่าตอนแรกที่ผม เห็นรีโวครั้งแรกคิดว่ามันเป็นตัวเป็นตัวแบบปรับเกี่ยวกับพวกนาฬิกาอะไรพวกนี้นะครับ มันไม่ใช่ปรับนาฬิกาคือเนี่ยเลือกโหมดพวกนี้นะครับ อันนี้คือเป็นช่องลมแอร์ เท่านั้นเองนะครับ
อืม
ที่จะแจ้งคือแค่นี้
ภายในโอเคเลย
ภายในผ่านนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมเครื่องยนต์กันต่อนะครับ มาดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับ ฝาโปรงหนักมากเลย <laughs> รีโว อ่ะก็สำหรับเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆถามว่าเอ้ยทำไมเดี๋ยวนี้รีวิวห้องเครื่องไม่เงาเลย เราจะให้ดู เครื่องสดๆนะครับ เราจะไม่ลงน้ำยาให้เวลารีวิวเวลาถ่ายทำนะครับ คุณลูกค้าจะได้เห็นห้องเครื่องที่มันสดก่อน ว่าตรงไหนมันเป็นคราบน้ำมัน มีคราบอะไรเยิ้มๆหรือเปล่า อ่า คุณลูกค้าก็จะได้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ อ่า สวยๆเลยนะครับ แต่ถ้าวันรับรถก็ลงน้ำยาให้มันก็ดูใหม่ เท่านั้นเอง แผ่นเพจนะครับ อ้างอิงได้เลยปี สองพันสิบห้า นี่ น็อตแก้มน็อตฝานะครับผมโครงสร้างยังดูเหมือนเดิมนะครับ
มีรับประกันให้ไหมคะ
มีรับประกันโครงสร้างให้นะครับผมแล้วก็มีรับประกัน เครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับ รับประกันกันตามที่ระยะบริษัทเรากำหนดให้เลยนะครับผมรวมไปถึงระบบแอร์ไฟแบตเตอรี่ นะครับ อะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆ มีรับประกันให้หมดเลยนะครับ อ่าเนี่ยเดิมๆเลย มันไม่มีการปรับแต่งอะไรเลยนะครับ
สวย มากๆ
ใช่ครับผม แล้วก็มีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยนะครับ อ่ะโอเคครับผมถือว่าสภาพนี้ผ่านเลยนะครับผมท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe กันให้ด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมเข้าไปช่องทาง TikTok ของเราด้วยนะครับ ก็จะมีคอนเทนต์ดีๆมานำเสนอกับคุณลูกค้าก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมีรถอะไรมาให้ชมกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Audio Jungle.